ได้ประมาณ 5-6 บ้านนะ
โอ้โห
มันได้ 3,200 3,300 ลิตรอะครับ
ครับ นี่นะฮะ ใครที่ต้องการดูดซ่วมในพื้นที่เขาชะเมานะครับ เขาชะเมา ก็ติดต่อได้เลยนะครับนะราคาเป็นกันเองนะไม่แพงนะท่านใดที่ มีปัญหาส้วมเต็มสิ่งปฏิกูลอะไรต่างๆนะก็ นะ ได้เลยนะครับ เรียกติดต่อใช้บริการ นี่เลยครับนะ โอ้นะครับก็ เรียกว่า เครื่องมือพร้อมนะ เจ้าหน้าที่พร้อมสับนะครับ ต้อง บอกข่าวกันเลยนะในพื้นที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับ ติดต่อสอบถาม มาได้เลยครับ โทรมาที่ 0983161329 0983161329 โอเคครับ